สวัสดีทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ตอนนี้กำลังผ่าเครื่อง เอ็น เอส อาร์ Pro Arm อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก step หนึ่งนะครับ ที่กำลังทำให้ลูกค้านะครับ ก็ทำใหม่เลยไล่ใหม่ทั้งหมดเลยนับหนึ่งใหม่เลยนะครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนจะมาดูนะครับ พอดีมีลูกค้า มีลูกค้าเอารถมาขายนะครับ โอ้ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อทำอะไร
วันนี้ผมจะเอามอเตอร์ไซค์สองตัวนี้มาขายมี ซี บี อาร์ ห้าร้อยกับอ่า Forza สามร้อยครับ
ฟอร์ซ่าสามร้อย
ครับผม
โอ
คือผ้มมันเหลือใช้ครับก็เลยเอามาขายพี่ครับ
เหลือใช้
ใช่ครับ
เงินเยอะว่างั้น
เยอะเยอะครับ
บ้านรวย
ไม่รวยครับ
<laughs> โอ้ย ทำไมแสดงว่าชอบสีแดงมากเลยนะนี่
ใช่ครับจี๊ดจ๊าดดีครับชอบดีครับ
ชอบสีแดง
ใช่ครับใช่ครับ
เอามาขายทั้งสองคันเลย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาไกลไหม
โอ้ก็ไกลอยู่ครับผม
ไกลอยู่
ครับผม
เป็นบิ๊กไบค์ทั้งคู่นะ จะบอกว่าบิ๊กไบค์ก็ได้นะครับ Forza สามร้อย กับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นี่กะเอามาขายทั้งคู่เลย
ใช่ครับมาขายทั้งคู่เลยครับผม
อืม มันดีหรือเปล่าเนี่ย รถสภาพดีไหมเนี่ย
โอ้นี่เชื่อผมได้นี่ดูสภาพนี่ดู
ฮะ ใช้ได้หรือเปล่าวะ
ได้ใช้ได้เชื่อผมพี่
ไม่เชื่อง่ายๆนะ ไม่เชื่อใครง่ายๆนะ โอ้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย
พี่พี่ลองดูได้เลยพี่ลองดูได้เลย
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงครับจริงครับ
ไอ้ฝาเครื่องก็ยังสวยๆอยู่เลย เออ ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ สภาพสวยนะ แต่ว่าสีซีดไปหน่อยนึง อาจจะจอดตากแดด เอกสารมีครบหมดเนาะ
ครับผมมีครบหมดครับ
ครบหมดเลย
ได้ครับได้ครับ
โอ้ย เอาดีไหมวะเนี่ย ที่ร้านไม่เคยขายบิ๊กไบค์ด้วย
ต้องจัดแล้วพี่ต้องจัดแล้ว
เอาไม่ซื้อได้ไหม
โอ้ยช่วยผมเถอะนะพี่ผมเริ่มมีตังค์แล้วพี่ผมต้องใช้ตังค์พี่
เอาไปใช้อะไรวะ ตัง
อ่าเอาไปจ่ายค่าเรียนมหามหาลัยครับ
โอ้ย ยังเรียนอยู่อ่ะ
ได้ครับผม
ฟอร์ซ่ากับ ซี บี อาร์ นะครับ มี เอฟ ซี เอามาขายให้ แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อวะนี่บิ๊กไบค์นี่มันราคามันต้องแพงแน่ๆเลยวะ ราคาแพงไหม
อ่าผมขายให้ถูกๆเลยพี่
จริงเปล่า
จริงครับจริงครับ
ถูกๆเลยนะ
ได้ครับ
โอ้เดี๋ยวนะ ไม่มีเงินซื้อแน่ๆเลยว่ะมัน ซี บี อาร์ นี่ก็ราคาเป็นแสนแล้วนะ Forza นี่ก็เกือบเกือบแสนได้มั้ง เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวช่วยซื้อ
ครับเท่าไหร่ครับ
คันละหมื่นห้าได้ไหม
โอ้พี่ผมก็ขาดทุนนะดิ
ฮะ
ผมก็ขาดทุนนะดิสอง
มันไม่ขาดทุนหรอกเราซื้อมาใช้
อันนี้พี่
เรา เราเราซื้อมาใช้เราไม่ได้ซื้อมาขายคือกำไรอ่ะได้ขี่อ่ะมันก็โอเคแล้ว
อ่ะพี่สองคันนี้งั้นผมเหมารวมเสนอให้แสนห้าพี่
ฮะ
แสนห้าครับสองคันนี้เหมารวม
โอ้จะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อวะนี่แสนห้า สองคันแสนห้า
ใช่ครับถูกปะครับ
เอ่อเดี๋ยวนะ สองคันแสนห้าเหรอ ก็ตกคันละเจ็ดหมื่นห้า
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ ไหวไหมวะเนี่ย จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อวะเนี่ย <laughs> โอ้แต่ว่าจริงๆแล้ว ซี บี อาร์ ห้าร้อยตัวนี้ก็ ราคาแสนกว่าได้นะ ตอนสมัยนั้นที่เคยเล่น รุ่นนี้อยู่ราคามันราคามันสองแสนประมาณสองแสนสาม สองแสนสี่ ตอนนั้นผมใช้โฉมนี้เลยครับแต่ว่าเป็นตัว ซี บี เป็นตัว ซี บี ห้าร้อย ตัวนี้มันเป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อยครับ มาพร้อมกับ Forza ราคาลดหน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้ยนี่ แสนห้าเต็มที่แล้วพี่
เต็มที่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้ย เดี๋ยวขอฟังเสียงเครื่องหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอย่างนั้นเดี๋ยว ยกลงมาขี่เทสดูก่อนดีกว่า ไม่ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ว่าอยากฟังเสียงเครื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบันไดเดี๋ยวให้คนเอาบันไดมาช่วยลงก่อน คันใหญ่มาก เอาไปคันนู้นบ้าง ลงไหมเอายันยันบันไดไว้ก่อน ลงเปล่า มองไม่เห็นข้างหน้าเลยว่ะ โอ้ รถอะไรหรอกคันใหญ่ก็ใหญ่ นะ แต่ไม่ดัง มีไฟพามา วัดรอบขึ้น วัดรอบขึ้น แปลกทำไมไม้มันขึ้นด้วย อ่ะเดี๋ยวดูใต้เบาะดิ คนเลือกบอลล่าเลย เอาเปิดไงวะเนี่ย เอาเปิดไงเปิดแค่ได้แค่นี้เหรอ อ๋อแสดงว่าเปิดได้แค่นี้ เข้าไปนอนได้เลยนะเนี่ย เอาเจ้าของรถหลบไปไหนล่ะ
ครับครับว่าไงครับพี่
เออ มีอะไรไหมในนี้ไม่มีอะไรก็เป็นพรมปู บอกใบใหญ่มาก โอเคล็อกได้แล้ว ลองสตาร์ทใหม่ดิ เออ ใช้ยากว่ะ
แบตไม่มีเหรอ
อ๋อต้องกำต้องต้องกำแรงหน่อยอันนี้แบบนี้ ฟอร์ซ่าสามร้อย เอา แล้วก็อันนี้ ซี อาร์ ห้าร้อย เคยใช้รุ่นนี้นะก็ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์ ตัวเริ่มต้นนะ รถมีน้ำมันไหมเนี่ย สภาพยังสวยอยู่นะ ซี บี อาร์ สภาพยังสวยอยู่ Forza ก็ ก็ก็ใช้ได้ก็ตามสภาพ
เสียงจะเบาหรือเปล่าอาจุย
เออ เอาดีไหมเนาะอืม รถก็สวยนะ สองคันแสนห้าเหรอ
ใช่ครับใช่ครับมีแสนห้าครับ
กดไม่ลงเลยเหรอ
ฮะ
กดไม่ลงเลยเหรอ
ต้องกดราคานี้ไม่ได้หรอก ต้องกดยังไงก็ต้องกด ได้ไหมลดได้ไหม
อืม ได้พี่ ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
ครับผม
เออ อย่างนี้ค่อยน่าคุยต่อหน่อย <laughs> ซี บี อาร์ ห้าร้อย เอกสารมีครบไหมเนี่ย
โอ้ครับพี่ครบครับ
อ๋อ ครบหมดเลย
หมดแล้วครับ
เล่มชุดโอนมีครบหมดนะ
หมดแล้วครับ
อืม เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอ ตัดสินใจก่อน ว่าจะเอาดีไหมครับปุ๊บ
ลองได้ลองได้พี่ลองบิดได้พี่
จริงเปล่า
จริงพี่ลองดูครับเผื่อพี่จะติดใจ
ฮะ
อยากซื้อผม
มันคือบิ๊กไบค์ คือรถบิ๊กไบค์นะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย โอ้น้ำมันมันหมด น้ำมันมันจะหมด มันก็เลยสตาร์ทยากคันละหมื่นห้าได้ไหม
โอ้ยขาดทุนนะสิพี่ หมื่นห้าน้อยไปพี่
แต่สวยนะ อยากได้เลย อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวราคา เดี๋ยวขอต่อรองกับน้องเขาหน่อยนะครับ ว่าจะซื้อได้เท่าไหร่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ฟ้าใสไรเดอร์ได้ซื้อบิ๊กไบค์ก่อนหน้านี้ไอไอรุ่นเก่าไม่ไม่ต้องไปนับ อันนี้คือเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เลย ครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่ผมจะรับซื้อบิ๊กไบค์นะ แต่ว่ายังไม่ได้รับปากว่าจะรับ คันนี้เป็นครั้งแรกจริง ๆ ถ้าเอาเข้ามาก็เป็นครั้งแรกเลย เดี๋ยวผมจะกดราคาให้ ให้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 ถูกที่สุดเท่าที่จะถูกได้ ได้ไหม
ได้อยู่พี่พอได้อยู่พี่
ใช่ใช่อยู่ <laughs> เจ้าของรถนี่ก็ใจดีใจดีเนาะ
เฮ้ยพี่ถูกใจเปล่าพี่
ฮะ
ถูกใจเปล่าพี่
ก็พอได้นะ ก็ก็พอได้นะ คันนี้นี่โอ้โห ใหญ่มากเลย ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้ ก็สวยดีเดิมๆดีนะครับ รถก็มีร่องรอย ตามการใช้งาน แต่ว่าก็โดยรวมก็อันนี้นะเปลี่ยนยางคันนี้น่าจะเปลี่ยนยางมาใหม่นะยางใหม่กิ๊บเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เหรอ
ครับ
โอ้ อ่ะโอเค เดี๋ยวมา รอชมติดตามตอนต่อไปแล้วว่าจะปิดได้ไม่ได้นะครับสำหรับบิ๊กไบค์ครั้งแรกของฟ้าใสไรเดอร์ ใครสนใจก็รอติดตามคลิปต่อไป ถ้าปิดได้เดี๋ยวจะมารีวิวให้แล้วก็เปิดราคาให้นะครับแต่ว่าตอนนี้ขอไปกดราคาน้องมันก่อนนะครับสวัสดีครับ ได้นะ ก็สตาร์ทง่ายนะ